เน right ี่ยเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เนี่ยว่ามันจะกัดใหญ่เลยทุกคนตัวนี้โอ้เห็นบ่โอ้เสือของเราคัดหมดเบื่อมันพยยอมปล่อยเลยเบนี่โอ้กัดคัดหมดแล้วทุกคนกัดกินหมดแล้วคัดหมดแล้วคัดหมดแล้วปล่อยปล่อยเออ ออว้าวปูยักษ์ปูยักษ์ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่กราบสบายดีและก็สวัสดีทุกคนเดอ้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองอาม่าพีเคพีช n แนลเนาะเมือนกับพบกับพวกขาอีกแล้วเนาะอยู่ส่วนต่ำเคยเนาะหลังจากที่บเดมาเวลาโดนเนาะเวลานานเติบ มือน,นี้พ่อขาก็มานอนอยู่สวนเนาะเพราะว่าข้างที่เออสวงแล้วมีเวียกหลายเนาะอยู่ือนเนาะข้าก็เลยมามือวานนี่เออมือน,นี้เดี๋ยวมานอนเลยโอเคตอนนี้ก็บอดอาหารเที่ยงแล้วทุกคนกับกาลังเผาโน,นวานอยู่โน,นวานอยู่แคมสวนนี่เนาะไปเก็บมาแล้วก็เผากินตอนนี้อากินว่ากำลังทำอาหาร <c oughs> แล้วก็อามาเพิ่นบอกว่าแต่งกินท่าเนວะบอกว่าสิไปเสียหญ,ญ้าอยู่สวนมักเพชรฝั่งพุ่นหน่อยนึงเนาะก็คอยเองก็เอาจักตัวนี้ตัดหน,นะตัดหาทางทางพุ่นเฮได้ปลูกต้นผลไม้มันยังไว้เนาะสิปเป็นต้นมะพร้าวบ่หรือว่าต้นมักมมว เากัมาทางตัวนั้นส่วนตัวนั้นแล้วก็หลังจากที่เฮาซีนอนเออซีนอนไี่นีเราก็สีไดซอกกินตามห้วยเนะาะซอกของกินตามธรรมชาติด้วยนี้แหละตอนนี้เขาก็กําลังเผาโนวานอยู่ล่ะกาน,นี่ต้นต้นนี้ก็กิกนได้มันเป็นอาหารหมดนอ้อยุนพื้นที่ในส่วนของเขาเป็นแต่อาหารนอกส่วนหลายเนาะตามที่ว่าไปเนาะ ในส่วนของห้าวพื้นที่ของห้าวส่วนหลายมีแต่อาหารบว่าสิเป็นหญ้าเป็นยังกับเป็นพักมดเนาะโบมีคําว่ญญาหญ้า <c oughs> ตอนนี้พ่อข้าวก็สิพาทุกคนไปเบิงน้ำเนาะตอนนี้พอดีพอดีกับที่หาวซีซอกอาหารเนาะ <c oughs> พอดีฝนตก,นกหนักนะทุกคนนำกันเลยคุณน้ำมันบปสายเห็นบอ <c oughs> แล้วก็ตอนนี้ ได้เวลาแล้วก็เวลาที่เหมาะสมสำหรับการหาปลาพันเนาะหาปลาพันแล้วก็ปูของมากเลยฮาต้องซอกไส้เดือนก่อนเนาะตอนนี้เนาะคลิปอา,อาคารหน่อยก็ได้ซอกแบบนั่นกินให้เบิ้งแล้วเนาะหวังว่าทุกคนน่าจะหูด,ดีแล้วก็มื้อนี้ฮาก็ซิมาซอกแบบนั่นเนาะโอเคตอนนี้ฮาซอกไส้เดือนก่อนโอเคเนาะทุกคนตอนนี้พวกเราก็ซิมาคดไส้เดือนกันก่อนเนาะ เนี่ยโคตรเเดียนนี่นี่เพราะว่ามันมีขี้ของมันวะนี่ยยนีมันมีขี้ของมันวังว่ายูนี่น่าจะมีถ้าสมมติยูนีบ่บ่มีเขาก็สิไปคุดอยู่แคมน้ำเนาะ

มันหันนาจะมีโอเคตอนนี้กบเขาซิมาเอาสายตัวนี้เนาะมันเป็นสายยุป,เปาเนาะเฮ็ดบบนี่นเฮาต้องเฮ็ดให้เสื้อมันแข็งแห้งเนาะตัวนี้เนาะแล้วก็พันเลยประมาณนี้นี่มันก็ค่อนข้างแข็งแห้งน่อยนึงอ้ะ โอเคตอนนี้เราก็ได้สายมาแล้วเนาะสายเสื้อได้มีซีห้าอันเนาะแล้วก็ต่อไปก็คือเราต้องไปเอาไม้เนาะต้องไปเอางาไม้งาไม้แบบนี้มีซองสามอันติดกันเนาะโอเคโอเคแล้วทุกคนตอนนี้เราก็ได้ไม้มาแล้วเนาะไม้เขาก็ต้องเลือก แบบนี้เนาะตัวป่ามันมักคี่มากกัดเนาะว่าแม่น,นี่ถ้าเราเอาไม้แบบชนิดทั่วไปหรือว่าไม้ไม้นนอะไนนะมันยุนย่งยากนะเอาไม่ได้เนาะเอาแบบนั้นมัน่มบากัดเนาะแล้วก็ที่เราต้องใส่คือต้องใส่สามอ,อันเนาะสามตัวนี้อันนี้ก่อนเพราะว่าสิเป็นป่าฟาหรือว่าปูมันยัง ตัวเต้ามันยังกดประกัดเดอตัวนน้เดอเพราะว่าพาอฉะนั้นหาวต้องเอาเสืออที่มันแข็งๆน้องตูนี้เนาะโอ้เข้าแล้วบ,บ,บ่บ่บเขาเถอะบอ่เขาเลรอเออมันมันกัดบนแน่นเถอะ แบบบันมกัดอยู่หันเราก็ดึงใใ่เลยืมเร่มากัดแล้วขับเบิรงเดอร์ถ้าเป็นปลาหน่อยเ่เป็นปลาหน่อย,อยมันโล่่ขึ้น นี่ตอนนี้ก็คือหอา,าได้ปูตัวหนึ่งแล้วทุกคนได้ปูแลว้วก็ปลาพันอีกตัวหนึ่งเนาะขึ้นมาสองตัวเลยนี่โอ้โอ้มันสินนี้นี่เมื่อกี้กัดมุกฟลอยเลยทุกคนเสียดายบดได้ทายไหวเนาะเพือนบอกกัดขาดหมดเลยนี่กัดขาดหมดเลยไม่ลู้ ปลาพันเฮ้ก็คือปลาพันเนาะเขี้ยวน็มีเซาไซไปแล้วบ่มีตากล่องเด้อในในไทยเองใส่ไปได้สองตัวตัวแรกตัวแรกขึ้นมาอยู่น้ำโพยตัวน้อยเนานะเพราะว่าอยู่น้ำตัวใหญ่ขึ้นน้ำมันแห้งพอแล้วก็บ่มี บ่อยมากัดเนาะไม่ได้ตัวน้อยๆนี่บ่ถ้าเป็นปูมันบกไฟง,ง่ายๆเนาะแล้วก็ปูเนาะถ้าเป็นปลาพันเนี่ยโอ้ดึงออกมาซาทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ตัวเมื่อกี้เป็นปูน้อยเนาะเป็นปูน้อยแต่ขาดมดนี่ไปต่อไปต่อก็ยอมลงไปเลย ปูโอ้มันรุดทุกคนปูปูปูมาคือขนาเห็นตัวนี้หรอมาไวเนอะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนนน่้เส้นอะไรมันมาไวแหง เป็นนี่ย่มันจะกัดคันหมดหรทุกคนเราต้องเพ็ะเอามันออกว่มันมันจะกัดคันหมดยปไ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 มันสามามันกัดมันกัดสิกัดคันหมดเลยทุกคนบังเ่อโอ้โหมันจะกินโอ้ปยปยปไป จับปูง่ายปล่อยไหมปล่อยปล่อยปล่อยมันสิกัดคันมาแล้วตัวมันไม่ยอมปล่อยเลยเดี๋ยวปล่อยปล่อยปล่อยมันไม่ยอมปล่อยโอเคปล่อยละนจับง่าง่ายัง่ายจับง่ายจับง่ายดีดีหากินง่ายง่านะทุกคนเนาะจอปลาพันธุ์บ่ค่อยบ่ค่อยเห็น ตัวไหนเห็นจัตูมากัดต้องระวังระวังกล้ามมันระวังกล้ามถึงมั้งได้แล้วสามตัวตัวหน่อยตัวนี้มาดักเน,นโอเคต่อต็มเต็มอู้หูปุยไงปุยไงทุกคนปูใหญ่ปูใหญ่มันค่อนข้างเอาออกมาเนาะอู้หูทุกคนปุนยไงปใหญ่ 국민 ừ, như nó, tôi Ở, nó còn chập vào đ� mặt mình mình đi con.

ปอยนล้ปูนี่คือค่อนข้างค่อนข้างกัดแน่นเลยทีเดียวใ่ไโ้ยโอ้ยโอ้ย้ยวาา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 าบบาาาานาาา เวลาคนตอกเลื้อนน้ำคุณน้ำคุลร้อ,มอยมิ้งเรือ้อนน้ำคุลลายแห้งน้ำแห้งคุลแห้ง,หง,หงมันได้หากินง่ายขึ้นเนะาะพวกปลาพันกว่กปูอย่าง,าง,งทันลน้ำคุณค่อนข้างมาตัดลายใช่ไตัวมืนูนี้น้ำไม,ม,ม่ค่อยคุลแล้วเนาะมันตอกเตี้ยมิ้ขึ้นแล้วนะก่อน,นตอนนี้มันก็เริ่มชิ้นถ่ายแล้วนะเ,าเานาะค่นอคนข้างเอายากไม่มีคนวลายไม่เจ้าปูแล้วปลาพันเลยตัวใหญ่ด้วยเหมไปต่อครับ ใหญ่เลยทุกคนตัวนี้โู้คุณบอกโอ้โอเสือของเขาคัดหมดเบืงง่อมันเบ่อยอมปล่อยเลยบุง้งหนึ่งโอ้การขาดหมดแล้วทุกคนกัดอุ่นหมดเลรอขาดหมดเหรอคัดหมดเหรอปล่อยปล่อยเออเนี่ยวโอ้ว้าวปูยักษ์ปูยักษ์ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ใเย้ยายลายเลยตัวนี้ ว wow! <c> ้าวกล้ามของมันนี่ง่าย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 เอาอิกเอาอิกน่าจะมีอีกเนาะ ตอนนี้กัวฟูสึกว่ามันเริ่มมืดแล้วเนาะ hey, นี่ปลาพันธุ์บักดยู่เป็นตัวน้อยถ้าเป็นตัวน้อยมันดึงขึ้นบ่ได้เนาะเพราะมันกัดบ่แน่นนี่มาละเบืองตอนนี้เงียงเขา หรือว่าไต้เดือนของนะเขาเนาะเหลือน้อยเดียวแต่ก็ฝาก็มันกำลังชิมมืดแล้วแก่ตอนนี้เราก็สิกลับไปยุส่วนของเขาเนาะตอนนี้ประมาณเจ็ดมงเจ็ดมงยนะังเนาะไปกินเลยเด้อบอนละมดละถ้าโมหมดนี่สามารถเอาไว้ ต่อมืออื่นหรือว่าขึ้นนี่ได้อีกเนะาะเวลานั่มคนเขาซอกบ่เห็นเขากส็สามารถเอาได้แบบนี้เนาะโอเคเนาะตอนนี้เห่าซิกับส่วนกันเดี๋ยวให้ทุกคนได้เบิ้งผลงานตอนกับส่วนก้อนเนาะเพราะว่าตอนนี้เหาบ่สามารถเข้าใจย่านมันหนีหมดเพราะว่าเห่าบ่มิตากล้องเนาะมาคนเดียวอม่อกี้น่อยท่าย,ยุดส่วนกันเนาะยู่เสียงกันโอเคเดี๋ยวเจอกันทุกคน ตอนนี้พวกเขาก็กลับมาอยู่อยู่อยู่ส่วนของเขาแล้วแล้วก็ตอนนี้เขาจะให้ทุกคนได้เบิ่งผลงานกันเนาะผลงานวันนี้นโอ้หลายด้วยเนาะโอ้หลายปลาพันปลาพันบุกไปม,มากัดปลามันกัดกินมั้งเหรอโอ้ปลาพันนี่ตักปลากัดกินเออตักปูกัดกินมัน้งเหรอคุณบอคน ล้วเชลเลยจักตัวหนึ่งมีตัวหน่อยตัวใหญ่พร้อมนี่ตอนนี้เฮามามานับมานับเอาตัวนั้นมานับอันตัวเอาเอาไว้แต่ตัวเฮาสิกินขึ้นเองนับใส่จัาใส่แล้นับตัวหน่อยหนึ่งหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สองสิบสามสิบสี่ห้าสิหกสิบเจ็ดปดเก้าสองสัสามี่มันก็สีตัวบกบแต่มีกบตัวนึงกบพกบนี่พอดีมันกืนกืนข้าวแล้วแต่ว่าบริไทโอเคตอนสีโตตัวนี้หาซีเฮ็ดกินนะทุกคนนะนี่ผลงานมือนี้อากีหน่อยบอมามีไปแล้วก็กลับมาเมื่อยทุกคนก็เลยกลับมา เขายังมีตัวหน่อยอยู่ตัวนึงเลยไม่น้อย,ออยซ้ำนี่ก็จับมาน้อยแหงมันมัน,ม,น,นมากัดซ้ำนี่ก็กัดจับมาหนิอ่ะไปทิมใสนม่น้มเดี๋ยวไปปล่อยเนาะอืมแล้ไปปล่อยใส่น้มสี่ตัวน,นี้ใหดกินอืมตัวนี้อากินหน่อยกำลังเตรียมเื็ออะไนี่ชิแกงนอหวานแกงนอหวานโอเคโอเคแล้วทุกคนตอนนี้เราก็บซี ได้อาหารกินกันก่อนเนาะสำหรับมื้อนี้เขากาได้ไปซอกปูได้ประมาณศ้าสามซ้าสีตัวนี่แหละแล้วก็ตัวนน้อยบางตัวเนาะเขาก็ได้ปล่อยใจนำึ้นแล้วเนาะเพราะว่ามันบ่มีบนกิน,นอะ่ะทุกคนทายมันใหญ่ก่อนทายมันใหญ่แล้วค่อยไปซอกอีกเนาะเมื่อกี้พอดีบบทันเบิ้งเลยก่ะจับใส่จับใส่เนาะคบเปฝ่าเนาะฝ่ามันึมลื่เนาะ โอเคกับคลิปนี้ก็ทิ่มีประมาณน,นี้นาะถ้าใครมักเหลือก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซ่องอา마ทีเคฟีช anel เด้อแต่ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามในซ่องอากีน้อยช anel เนาะเพื่อนกำลังเฮ็ดซองไม้เนาะเพื่อเพ่นว่ายักมีซองเป็นของตัวเองนะทุกคนต้องไปอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้อากีน้อยเด้อสำหรับคลิปนี้ต้องลาก่อเนานะเอาไว้คร้นี้ก่อนเจอกันม่ในคลิปหน้าเด้อบาย Bye.